โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับวันนี้ผมคุณซูรุก็อยู่เกม GTA V ROLEPLAY เซิร์ฟ VEGA CITY นี้นะซึ่งวันนี้ก็ตามที่คลิปแล้วนะผมจะมารีวิวอาชีพใหม่ซึ่งก็คืออาชีพเชฟนั่นเองซึ่งผมอยากเป็นมานานแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปดูในนี้ขอกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันมีอัปเดตใหม่ด้วยไง โอเคผมมาแล้วนี่ก็ ไอเมื่อวันที่8นะฮะหรือเมื่อวานนั่นแหละใช่เพราะตอนนี้ผมถ่ายวันที่9เนาะ หรือเปล่า ไม่สิไม่ใช่วันที่8สิเมื่อวานวันที่5นะครับวันนี้วันที่6นะฮะ ก็ไอตอนเนี้ยผมถ่ายวันที่6นะเมื่อวานมีการประชุมเมืองนะซึ่งผมได้ไลฟ์สดไปในเพจเรียบร้อย ก็พอประชุมเสร็จแอดเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่เยอะแยะนี่ แอดเขาส่งมาตรงห้องอัปเดตและแก้ไขนะไอ้คลิกดิ นี่นะฮะนี่คือสิ่งที่ประชุมกันเมื่อคืนแล้วแอดก็เอามาแก้ไขเนาะนี่อันแรกเลยก็เพิ่มบัตร ลงร้านตัดผมหรือน่าจะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับผมมั้ง ส่วนเพิ่มแบ็กกระเป๋าลงร้านซื้อผ้านี่ก็ดีมากเพราะจะได้แบบอะไรผมจะได้ใส่กระเป๋าได้ไง นี่ก็คือเพิ่มแรงการขายยาทุกชนิดขึ้น10 ถึง 15% ไปประมาณนั้นเนาะเพิ่มตู้ ATM ที่อู่ช่างประมาณนั้นเลยเพิ่มโซนคลายเครียดอยู่ระหว่าง70 90นะ ซึ่งมันก็อยู่ตรงเดี๋ยวนะผมจะได้มีคนลงอยู่นะ สักครู่นะ นี่นะนี่นะฮะนี่แถวๆนี้เลยนี่เนาะซึ่งนี่ก็คือเป็นจุดใหม่นั่นเองใช่ซึ่ง ผมอาจจะลองไปสำรวจดูก่อนเนาะ โอเค ต่อมานะฮะก็ เอ้ยกดสิ ต่อมานะฮะก็เพิ่มระยะ NPC Red Gang กับ ไอ ออลีนเนี่ยก็คือกระดูกลิงก็คือคิงคองนั่นแหละเฮลเบสก็คือเป็น2เท่านั่นเอง ปกติใช้เวลาทำงานแบบผู้งานจำใช่ไหมมันจะมีวงของมันอยู่ และคือถ้าไอพวกลิงหรือเฮลเบสหรือเลดตัวเล็กแก๊งเนี่ยเดินออกนอกวงเนี่ยมันก็จะหายไปเลย นี่แอดเขาก็เลยปรับให้กว้างขึ้นนั่นเองแล้วก็นี่เพิ่มจำนวน อัตราการเกิดของ3ตัวนี้นั่นเองเป็นจาก4ตัวเป็น6ตัว นี่คือเพิ่มไอเทมเช็คของในรถที่ มีขายที่อู่ช่างนะ ใช่ซึ่งมันดีมาก ส่วนตรงนี้ก็ลด skill check งานดำจาก6เหลือ5ใช่อันนี้ก็ความเร็ว skill check งานดำให้กดง่ายขึ้นหรือไอตรงไออะไรนะไอแผงวงจรอ่ะคือมันมี skill check ด้วยนั่นเองนี่ก็ปิด map ตรงกาลาดเขียวนั่นเองก็คือเขาเอากาลาดเขียวออกไปนั่นแหละ แล้วก็เขาจะเอาตรงชิงธงเนี่ยไปอยู่ตรงกาลาดเขียวแทนเนาะ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนจากเนี่ยฮะเด้งศพเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัว H นะฮะส่วนไอ ส่วนในและปิดปุ่มตัว X เวลาตายแล้วก็เปลี่ยนปุ่มปล้นจาก G เป็นปุ่ม U แล้วก็เปลี่ยนเวลา airdrop ปล่อยตามเวลานั่นเอง นี่นะฮะส่วนการล็อกรถนะเขาเอาตัว U ออกมาแล้ว ทีนี้ก็มีผลหลังรีเมืองนั่นเอง ส่วนนี้นะฮะคือสิ่งสำคัญสำหรับคลิปนี้เลยแต่ว่านี่นั่นเองเนาะนี่ ห้องรับสมัครเชฟนี่ประกาศจากเชฟนี่คือนี่เขาเรียกหัวหน้าไว้แล้วไงเขาชื่อโจ๊กนั่นเองเนาะซึ่งนี่ก็น่าจะกลายเป็นเชฟโจ๊กแหละหัวหน้า ได้แหละหัวหน้าเชฟแหละ นี่ก็จะเป็นห้องรับสมัครเนาะนี่ก็จะเป็นรายชื่อเชฟที่มีอยู่แต่ตอนนี้คือเขายังไม่สมัครนะ โอเคก็ถ้าเขาจะสมัครตอนไหนเดี๋ยวเรามาอีกทีเนาะ
A few moments later.
เนี่ยก็ผมได้ทำการกรอกเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ ก็นี่นะฮะนายกก็บอกเขาบอกว่าให้ กรอกไว้เลยเดี๋ยวเขาจะมาแจ้งเปิดรับนะฮะใช่ ก็นี่นะฮะก็แต่ละหน่วยงานจะมีไอ้นี้ให้กรอกเหมือนกันนั้นเดี๋ยวชื่อ IC ชื่อ OC เอ้ยอายุ OC ชื่อนี้ที่ขอแล้วก็ถามว่าเคยเป็นอาชีพเคยทำอาชีพนี้ไหมแล้วก็ทัศนคติในการเป็นเชฟผมก็ใส่เป็นไงอยากสร้างความอร่อยให้กับประชาชนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนเขาเปิดรับแล้วก็ตอนสอบเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะฮะก็นี่ถึงเวลาแล้วก็ นี่นะก็นี่เขาบอกทางหัวหน้าเชฟมาแหละเขาบอกว่านี่นะเริ่มสอบสัมภาษณ์คือตอนนี้ก็เวลา6:30เรียบร้อยนะฮะ ใช่ ตอนนี้ก็เหลือแค่ให้คนที่เขาจะมาสัมภาษณ์ผมเนี่ยหรือคนอื่นเนี่ยหรือพวกเราเนี่ยแหละ นะฮะรอให้เขามานะฮะ ใช่ตอนนี้ก็เนี่ยผมเตรียมเหตุผลอะไรมาเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดีกว่า นี่นะฮะก็เดี๋ยวทางเชฟเขาจะมีการสุ่มดึงขึ้นไปเนาะ
ไม่เอาอย่าเพิ่งเอาผม
ใช่เพื่อที่เขาจะสัมภาษณ์ใช่เขาจะสุ่มดึงขึ้นไปนั่นเองเนาะ แล้วก็ดีแล้วผมเตรียมอะไรมาพร้อมแล้ว ผมเตรียมเหตุผลเตรียมสโลแกนอะไรมาพร้อมแล้ว แต่อาจจะดูแปลกๆเป็นสักนิดนึงสำหรับท่านผู้ชมเนาะ เพราะมันไม่ใช่นิสัยผมไง ผมก็เลยไปนั่งคิดเอาคุณคิดเอาแต่ตอนนี้ก็รอนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะสุ่มใครขึ้นไป เหมือนว่าเขาน่าจะกำลังพิมพ์อยู่นะฮะ <laughs> มีคนพี่ท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ดูดิอย่าเพิ่งเลือกทำใจก่อน <laughs> ก็คือเขาจะสุ่มเลือกนะคือสุ่มเลือกคนไปสัมภาษณ์นั่นเองเนาะ นั่นไงโอ้นั่นไง <laughs> นั่นไง นั่นไงนั่นไง นั่นไง ผมเตรียมพร้อมแล้ว หวังว่านะ โอเคเดี๋ยวไปถึงตอนที่ถึงตาผมเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินโอเคไป อ่ะผมมาแล้ว
หน้าไอซี
ฮัลโหลครับคุณซูลู
ครับครับ
ครับผมสัมภาษณ์เชฟนะครับ
ครับ
แนะนำตัวให้พวกผมรู้จักหน่อยครับทั้ง OC และ IC
ก็ไอชื่อเล่น IC ผมชื่อซูรูสุนในชีวิตใน OC ผมชื่อเล่นก็ชื่อนิวครับ นะครับ
ครับผม
อายุก็16ครับ
อายุ16สะดวกเล่นช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ก็ถ้าตอนเช้าได้หมดครับแต่ว่าถ้าไอ้พวกแบบตอนกลางคืนไม่ได้น่าจะไม่ค่อยว่าง
ตอนเช้า ตอนเช้าผมขอระบุเวลาหน่อยนิดนึงได้ไหม
ก็ช่วงเช้าก็สักประมาณ ถ้า6 โมงผมตื่นได้อยู่6 โมงถึงเกือบเที่ยง
โอ้6 โมง
ครับผมตื่นเช้าครับแต่นอนเร็วครับ
โอเคครับผมขอทราบเหตุผลในการที่คุณสนใจเข้ามาสมัครในหน่วยงานเชฟหน่อยครับผม
ก็อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างครับก็อาชีพเชฟก็ผมอยากจะลองทำดูนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็อยากจะอะไร สร้างความอร่อยให้กับประชาชนทุกคนด้วยครับ
ต้องแจ้งก่อนว่าตอนนี้เป็นช่วง test นะครับผม
อ๋อ
อาจจะยังไม่มีอะไรมากในหน่วยงานเชฟ
ครับ
เชฟเป็นอาชีพที่ paycheck ได้น้อยค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเราต้องอาศัยความขยันในการขายอาหารอย่างเดียวนะครับ รับในส่วนนี้ได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับ
โอเคครับผม แล้วในเรื่องการควบคุมอารมณ์หากเราไปส่งของแล้ว ช้าหรือเกิดอุบัติเหตุเราตายประชาชนไม่เข้าใจแล้ว ด่าเราเสียหายหายอย่างนี้มีการแก้ไข ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรบ้างครับ
ก็ค่อยๆคุยปรับความเข้าใจกันไหมครับเออ นั่นแหละครับ ก็จนกว่าเขาจะหายโกรธเลย ครับ
โอเคครับผม6 โมงถึงเที่ยง ใช่ไหม
ส่วนไอ้พวกหลังบ่ายผมก็ได้อยู่ครับเออเพราะตอนเที่ยงผมกินข้าว
โอเคครับผมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ
ครับครับ
ครับผม
โอเคท่านผู้ชมผมผ่านท่านผู้ชม
โอ้ย
ผ่านผ่านผ่านสอบผ่านครับสอบผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
พี่มันม่วง
เฉย
ทำไมเป็นพี่ม่วง
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ผ่านวะไอ้สัส
เออ
อ้าวเฮ้ย พี่ผ่านนี่ว่า เฮีย
สอบเชฟ
ครับ
คนนี่ว่า
สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
เอ้ยไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับหัวหน้าเชฟ
เห็นห้องรับสมัครเชฟหรือเปล่าครับ
เห็นครับ
เห็นครับเห็น
เห็นครับ
คนที่ผ่านคือคนที่ถูก แท็กครับ
ครับผม
สำหรับคนที่สอบไม่ผ่านก็สู้ๆนะครับ รอรอบหน้าเดี๋ยวอาจจะมีรับสมัครอีกรอบนี้เป็นแค่ test ก่อนครับ ขอให้รับแค่5 คนนะก่อนนะครับผม
โอเค
เป็น beta tester
ครับ
ครับผมสู้ๆทุก
6 คนหรือเปล่าครับ อันนี้มันแท็ก6คนหรือเปล่า
ใช่ใช่6ผมพูดผิดขอโทษทีครับ
1 2 3 4
เอ้ยอย่าว่าโอ้เขาหัวหน้าเลยนะหัวหน้าเชฟ
เชฟครับเชฟครับเชฟ
อันนี้คนที่ผ่านอยู่ในเมืองกันทุกคนหรือเปล่าครับ
อยู่
ผมเดี๋ยวผมเข้าไปครับ
อยู่ที่การะ
รบกวนมาหน้าร้านอาหารเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะ
หน้าร้านอาหาร
อยู่ที่ร้านครับ
ตรงไหนวะ
โอเคครับ
ตรงไหน
บิบรูปหัวใจสีเขียวอะฮะ
สักครู่เดี๋ยวผมขอเก็บไว้นะ
อ๋อ
มาเลยครับมาเลยครับ
เรามีวิทยุสื่อสารยังครับในตัว
ยังครับผม
ครับผมให้วิทยุแล้วครับผมแล้วก็คนต่อไป
บูฮาวายครับ
ฮาวายกระเป๋าอะไรครับ
590ครับ
มันกดใช้วอลยังไงอ่ะเพื่อน
เรื่องใช้วอลเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งครับผม
ขอไข่ครับขอไข่
590ยังไม่มีวิทยุใช่ไหมครับ590
ใช่ครับ
แล้วก็กด enter ครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเลข
มีอยู่ในตัวแล้วครับให้ไปแล้วครับ590แล้วก็ซูลู กระเป๋าอะไรครับ
ซูลูผมครับผมมีแล้วครับผมมีวอลแล้วครับ
มีวอลแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใน scoreboard เป็น job เชฟหรือยังครับ
แป๊บนึงครับ อ๋อเป็นแล้วครับ
ครับผมยศเชฟทุกคนได้หรือยังครับผมตรวจสอบทีครับ
ยังครับยังครับไม่ได้เลยครับ
มีเกียว
เกียวเป็นเชฟด้วย
ผมไม่ได้วิทยุครับ
รับตึกนะเช็คยศ
สำหรับเชฟที่มาใหม่กระทืบหัวทองทีฮะ
เร็วครับเร็วครับ
ยอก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 
ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยอกยอกยอก
เฮ้ย
รับสั่งหัวหน้าช่างครับหัวหน้าช่าง
หัวหน้าเชฟ
ผมไม่ได้วิทยุ
หัวหน้าเชฟหัวหน้าเชฟรับสั่งหัวหน้าเชฟ
เอ้ยหัวหน้าเชฟ
ฮัลโหลหัวหน้าเชฟผมอยากเป็นจริงๆนะเนี่ยผมแบบมาสร้างคอนเทนต์เลย
มาสอบอะครับคุณ
ผมมาสอบแล้วครับมันไม่ทันครับนิดเดียวเองครับ
Discord ผมยังไม่ได้ยศเลยครับ
ใครยังไม่ได้ยศครับ
ผมครับ
ผมยังไม่ได้
655หรอ
ได้แล้วครับ
อ๋อใน DC ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
โอเคครับ
Discord ยังไม่ได้ยศครับ
ครับผมกำลังไล่ใส่ให้ครับผม
ผมยังไม่ได้วอลครับ
590
ใช่ครับ
โอเคครับได้แล้วครับ
เทควอลครับ
420นะครับคลื่นวอลมีใครยังใช้วอลไม่เป็นไหมครับ
420หรือ421ครับ
421
แจ้งไว้421ไม่ใช่ครับ
421ครับผมขออภัย
ฮัลโหลฮัลโหลเช็ค test
เช็ควอลครับ
โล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 
เช็คร้องเช็ควอลวอลหนึ่งเรียกวอลสองที่โลซันโตสมีคนสั่งพิซซ่า
One eternity later.
โอเคนะก็หลังจากที่เราอันนี้ไปเมื่อวานเนาะก็เมื่อวานนี่คือผมอัดไปตอนสักประมาณตอน2 ทุ่ม 1 ทุ่ม 2 ทุ่มเนาะ แต่ตอนนี้คือ7 โมงเช้าแล้ว ใช่ก็เป็นเชฟนะครับจมนี่เป็นเชฟแล้วเรียบร้อย ก็คือเชฟนี่มันจะดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องกดเข้าเวรหรือออกเวรนะ ก็คือถ้าจะเข้าเวรเนี่ยคือต้องใส่เสื้อเชฟส่วนถ้าจะออกเวรก็ ต้อง ถอดเสื้ออะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ตอนนี้โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไป อะไรไม่ใช่ทีเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งชุดก่อนนะเดี๋ยวไปตอนเสร็จดีกว่าแต่ว่าขออธิบายอย่างหนึ่งนะคือเชฟเนี่ยจะมี3ตำแหน่ง1ก็คือหาวัตถุดิบ2ทำอาหาร3ก็ส่งอาหารเนาะถ้าใครที่อยากจะสั่งอาหารก็สามารถพิมพ์ในทวิตได้เลยเนาะ แค่ส่ง GPS มานั่นเอง แล้วก็ สมมุติถ้าจะต้องการจะสั่งอาหารเนี่ย ก็สามารถโทรมาได้เลยเนาะคือใน Discord มีไอหัวหน้าที่เขาทิ้งเบอร์ของเชฟแต่ละคนไปแล้ว ใช่ซึ่งก็เบอร์คือเบอร์ผมด้วย แล้วก็สมมติถ้าจะซื้ออาหารแล้วก็มาซื้อที่ร้านได้เลยเนาะและ มันจะมี ไก่ทอดแล้วก็ Slurpee แล้วก็สเต็กหมู ซึ่ง มันจะมี2อันนะฮะคือ ไก่ทอดกับ Slurpee ที่ราคา 1,500 ส่วนสเต็กหมูเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ 3,000 เพราะว่ามันใช้ของ craft เยอะไม่สิสเต็กหมูนะเช่นราคาที่ 3,500 ซึ่ง Slurpee กับไก่ทอดเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,500 และก็ห้ามจะลดห้ามเพิ่มราคาแล้วก็ห้ามลดด้วย ไม่งั้นมันจะเป็นผลแย่ต่อเชฟนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปตอนแต่งเสร็จกันเลยนะฮะโอเคนะฮะก็มีก็แต่งชุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ประมาณนี้เลยเนาะ ใช่ วันนี้ก็คือชุดเชฟนะฮะก็ผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกแต่แค่นะฮะชุดเชฟ ใช่ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูร้านค้าเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะฮะก็ผมมาถึงแล้วก็ <coughs> รถหายเลยต้องวิ่งมาเองเนาะ ฮะ ตรงนี้เนี่ยฮะนี่ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานของเชฟนะนี่ไม่หรอกมันเป็นโต๊ะสำหรับค้าพวกอาหารเนาะนี่ ส่วนตู้เซฟที่เก็บวัตถุดิบอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็คนที่จะเปิดได้มีแค่เชฟเท่านั้นนะฮะ โอเค ก็มีแค่นี้แหละฮะก็สามารถชมได้อีกทีแบบเขาเรียกอะไรแบบ100%คือข้อมูลทั้งหมดนะฮะก็ รอไลฟ์สดครั้งหน้านะหรือวันอาทิตย์นี้นั่นเองเนาะโอเคก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย